นี่พี่น้อง ปลูกเสร็จแล้วจ้า อ่าสตรอเบอรี่นะ มีแต่คนถามว่านางงามไปไหน
เอา ไม่ได้ออกกล่องน้ำมูเลยติ
นางงามหาย พี่น้องนี่เห็นไหม โอ้ยขอบคุณป้าอิมมากเลยนะคะ ที่อุตส่าห์
ปลูกในขี้ดินนี่มันหน่วย
สวัสดีจ้าพี่น้อง <laughs> มาสวนที่เดิมแล้วนะ จะมาปลูกต้นไม้เอ้ยจะมาปลูกมันฝรั่งพี่น้องแล้วก็สตรอเบอรี่นะ เราไปดูกันนะทุกคน โอ้ยข่อยอุตส่าห์นั่นไว้กาด เมิดเลยพี่น้องข่อยปลูกต้นบลูเบอร์รี่ไว้พอใหญ่ละมาอย่างก่อนละมา ละมาไถให้เมิดเลย
ระวังดีแล้วมาไทยดินออกให้หมดเลย
ละมาไถหมดเรียบร้อยหมดเลยอุ้ยดูหญ้าสิสวยสุด สุดๆไปเลย สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำอะไรคะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาปลูกสตรอเบอรี่ปลูกบัวหิมะที่สวนจ้า
ปลูกสตรอเบอรี่สวนหิมะหลังจากที่ปีที่แล้วเราพากันปลูกอะไรกันก็ไม่รู้ อันนี้บัวหิมะนะจ๊ะ
บัวหิมะ
ว้ายอันนี้ค่ะอันนี้ก็เอียงก็ อันนี้ก็อันอันอันเอียงก็บักเอียงก็ถือ
มากันเลย
ไป let's go
นี่ค่ะ
เรา พี่น้องมาเด้อมาทำมานั่นก่อน มาทำร่องก่อนนะคะ ทำแบบนี้บอกคุณนาย
ใช่
ทำร่องนะจ๊ะจะได้ปลูกอ่าสตรอเบอรี่กันทุกคน
ฉันไม่เห็นกล้วยอันนึงวะ
เอา สู่กันเข้าไปชีวิต อ่ะ เอา ช่วยกันขูดสองไม้สองมือ ซอยกันขูดเด้อพี่น้องสองไม้สองมือ แต่ว่าแดดมันไม่ร้อนเนาะ
แดดพอดีพอดี
แดดกำลังอุ่นมากเลยทุกคน เราจะใส่ปุ๋ยไหมเนี่ย
อ่าไอตอนเอาต้นลงพุ่นละเขาจังใส่
เนาะ
อีกจักสองสามมือก่อนให้ฝนมันตกก่อน
มันสิตกอยู่บ่ละฝนเนี่ย
ตกตกอาทิตย์อาทิตย์หน้าฝนตก
พี่น้อง สิสอนฝรั่งซิดดาวค่ะวิม
And then
สอนฝรั่งปลูก นะคะ อ่ะปลูกเลยค่ะคุณอ่ะเจ๊ก็ขุดไป
อ่ะ
เจ๊ก็ขุดให้นาง โอลิวันนะคะใส่โอลิวันก็พอ เดี๋ยวมันสิบ่พอเออฮะ
รี ใส่จากซอง
ใส่สองมันเสียนันผุด
ทู
มันสิบ่พอคุณนายขา
พอดีสองวะ
เพราะว่าเรามีแค่ยี่สิบโอเคโอเคโอเคตามใจ
นี่ได้กินแน่
ได้กินบ่เป็นไงได้กินบ่ประเทศนี้พี่น้อง
ได้กิน กิน
สอนฝรั่งปลูกกันสตรอเบอรี่ด้วยจ้าได้กินแน่นอนที่ที่ที่ได้กินแน่นอนนี่ข่อยก็สิซอยหน่อยเด้อจ้ะนี่จ้ะโอเวอร์เดย์ค่ะคุยอยู่พูดเลยนี่ได้กินแน่นอนได้กินแน่นอนเลิศบ่บัดที่นี่เห็นบ่
ได้กินแน่ บัดที่นี่พอมันขึ้นจากน้อยแล้วเขาเอาอันนั้นมา
เอาปุ๋ยขี้วัว
เอา ปุ๋ยขี้วัวมาใส่
ปุ๋ยขี้วัวมาใส่นะคะทุกคน
โอ้ยหน่วยบักใหญ่ที่เนี่ยค่ะบัดยามนั้นเขามาเก็บ
เฮ้ยมันก็จะเลิศมันก็
ปลูกเองเก็บเองกินเอ
อันนี้คือ big แต่วิม you can squeeze it two with two นะ
ง
this นะอ่ะ squeeze ออกมันเป็นสองนะอ่ะโอเค
ปลูกเองกินเองเฮ้ย
ปลูกเองกินเองพอเวลาถ้าถ้ามันเจอแดดมาเนี่ยเออมันเจอเจอปุ๋ยมาเนี่ยมันจะอันนั้นเลยนะมันจะแตกพอมันแตกแล้วมันก็จะวิเลิศคุณนายขามันดูแบบว่าเลิศมากไปขุดรอนางงามเลยนี่ขุดข่อยก็สิซอยนางงามปลูกได้อพี่น้อง
เราจะมีกินทุกอย่าง
เราจะมีทุกอย่างเราจะกินทุกอย่างเราจะปลูกทุกอย่างเลยนะจ๊ะทุกคนพี่น้องอ่ะนี่เด้อพี่น้องปลูกสตรอเบอรี่กันจ้าฮะเลิศฮะอีนางงามเห็นบ่เลิศบ่ not not too hard not too hard because if it's too hard the the root does not go so quick บ่ต้องให้บ่ต้องกดแห้งเพราะว่าคันกดแห้งหากมันสิบ่แล่นกดแต่พอมันอยู่อ่ะนี่ขอบคุณคุณป้าอิ่มมากเลยนะคะที่อุตส่าห์ที่อุตส่าห์บริจาคมาให้เราเพราะของของแกมันเกิดเองแหมคุณนาย
เนาะโอ้
แล้วปัจจุบันเฮาก็อุ้ยเลิศคุณนายปีหน้าให้สิได้หลายปลูกเป็นเรื่องเป็นราวเนาะ
ปีหน้า บัดนี้ปีหน้าเฮาก็สิเอาอันอันเอาไอ้ไอ้นั่นมันน่ะ
เอาเอาที่ย้อยมันน่ะเนาะ
เอานี่ย่อยมันน่ะเอา
ไปปลูกอีก
เขาเอิ้นว่าอิหยังวะเอาไหลมันเอาไหลมัน
สเต็ม เออเอาไหลมันมันเป็นไหลเนาะ
เอาไหลอืมเอาไหลมันไปต่อ
เอาไปต่อยอด
เอาไปต่อยอดอีก
ก็ต่อยอดข้างข้างหลังข้างไปเลยทีนี้เราก็จะได้เปิดเป็นไร่ขายเลยนะคะทุกคน
<laughs> โอ้ยเฮาคือสิรวยไปหนาแท้นี่นะ
แล้วก็สิรวยเนาะ
<laughs>
ความฝันที่สุดแสนจะเลิศเรอ
เฮาคือสิรวยไปหนาแท้นี่นะ
เอาคุณนายปลูกเองลูกแบบนี้เอา
มันสิพอให้เฮาบ่
ย่างละต้นเด้อ นี่ก็จะเลิศ
อืม
มีความสุขจังเลย
นี่กำลังเป็นดอกได้กินแน่ๆ
แน่นอน
<laughs> ได้กินแน่ๆ
คันคันบรถมารถบ่มาไถก่อน <laughs> ไม่ฉันหัวเถาะเลยฉันเถาะ เดินเดินพุทธุฮัทนะวิม
นี่โอ้ย
เลิศสตรอเบอรี่จ้าสตรอเบอรี่จ้า มีแต่เดี๋ยวไปเก็บภูเขา
กินแน่ๆ
You have another box, hè?
yes yes yes
มีอีกแม่นบ่
ไปมีอีก เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยขุดกันอีกเนาะ
อ่าฮะ
นะพี่น้องเดี๋ยวถามมาเบิ่งเด้อจ้าเด้อนี่เห็นบ่ สวยงามอลามตา นี่จ้ะพี่น้องจ๋า ให้แต่ได้กินก็พอดูสิ
เออ
มีแต่คนถามว่านางงามไปไหน
บ่ได้ออกกล้องนำหมู่เลยติเออ
นางงามหาย นางงามไปบำบัด <laughs> ไปโรงพยาบาลโรคจิต อย่าบอกนางให้โอกาสนาง นี่พี่น้องจ๋า เลิศเดี๋ยวจะเอาใส่ ใส่ไปจังซี่ให้นาง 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 ให้นาง นี่พี่น้อง ปลูกเสร็จแล้วจ้า อ่าสตรอเบอรี่นะมากบเอาเอง